วันนี้ผู้หญิงบ้าพลังจะออกมาปั่นและรีวิวหมวกที่สีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ ในชื่อแบรนด์ sunrimoon ค่ะ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มีหลากหลายสีให้ได้เลือกในราคาใบละ 1,990 บาทเท่านั้น
วันนี้มินมาขึ้นดอยสุเทพนะคะ วันนี้มากับลุคสีเหลือง แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองข้างทางของดอยสุเทพวันนี้นะคะ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสเอาหมวก sunrimoon นะคะ อันนี้มาลองใส่ คือ เอาเรื่องรูปก่อนรูปลักษณ์นะคะ ดีเลยนะคะดู ใส่มาแล้ว สวยเท่มีสไตล์นะคะ
ตัวนี้เป็นรุ่น TS97 นะคะ มีวัสดุนำเข้าจากอเมริกาเป็น Polysource เลยนะคะ ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ 278 กรัมเท่านั้น เบาสบายมากๆเลย
วันนี้มินจะปั่นไปขึ้นศาลา12 แล้วก็ ลงไปที่อำเภอเสมิงแล้วก็ปั่นกลับขึ้นมาที่เจ็ดพับนะคะ ก็ วันนี้แต่งตัวแมทช์หมวกกับเสื้อนะคะ วันนี้เอาหมวก sunrimoon มาอีกแล้ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่สีสวยมาก คือแบบ ใส่สบายด้วยนะคะ แล้วก็แบบสีจี๊ดมาก
ตัวนี้เป็นรุ่น TS42 นะคะ วัสดุนำเข้าจากอเมริกาเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตัวนี้เบามากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 238 กรัมเท่านั้น สีที่มิ้นใส่คือสี Purple ค่ะ ชอบมาก
สีเวลาโดนแดดนะคะ วันนี้เอาอีกใบมาแล้วนะคะ ก็จะสีเป็นประกายวิบวับเลย sunrimoon นะคะ
ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า TS 23 นะคะ ซึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Starry Sky ความพิเศษของหมวก sunrimoon นะคะ เขาก็จะลดแรงต้านของลมค่ะ มีซับในที่ทำด้วยวัสดุโฟม EPS ป้องกันและรองรับการ support การกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมด้วยค่ะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ทั้งดีไซน์สวยงามทุกแบบและยังระบายความร้อนได้ดี บุด้วยซับในคุณภาพสูงทุกอันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวหมวกกันน็อค sunrimoon ทั้ง 3 รุ่นไปด้วยกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า TS 23 ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 2 สีค่ะ มีสีนี้คือ Starry Sky นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็นี่สีที่มินได้มา Starry Sky และอีกสีหนึ่งชื่อว่าสี Daylight ค่ะ ซึ่งด้านในของเขานะคะ คือคุณภาพดีมาก material วัสดุดีมากนะคะ ซึ่งโฟมเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถแกะโฟมเนี่ยออกมาซักได้เลยนะคะ แล้วก็ติดกลับไปที่เดิม แกะง่ายติดง่ายนะคะ รุ่นนี้ก็เดี๋ยวดูน้ำหนักกันว่าเท่าไหร่นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัมค่ะ บวกลบ 10 นะคะ 300 กรัมค่ะรุ่นนี้ ซึ่งสายเขาก็ทำมาอย่างดีสามารถถอดไปซักได้ด้วยนะคะ นี่สามารถปรับขนาดได้นะคะ ทั้งตรงสายและด้านหลังก็สามารถหมุนปรับตามหัวได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นไซส์ M นะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่าสามารถใส่ได้รอบหัวขนาด 54-57 นะคะ แล้วก็มีไซส์ L เนี่ย ไซส์ L จะใส่ได้ที่ 57-61 เซนติเมตรนะคะ รุ่นถัดมาค่ะนะคะ คือรุ่น
TS42
ซึ่งตัวนี้มินได้สี purple มานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าม่วง แล้วก็มีน้ำเงินเหลือบๆ แล้วแบบ สวยมากเขาไล่สีมาสวยมากนะคะ ตัวนี้มินชอบมากๆ แล้วก็เบามากค่ะ ตัวนี้ใส่สบายนะคะ แล้วก็ material ด้านในก็สามารถถอดโฟมนะคะ ออกมาซักได้แล้วก็ติดกลับไปที่เดิมอย่างง่ายดายนะคะซึ่งตัวนี้ ไซส์ M เนี่ยจะอยู่ที่ 45-48 นะคะเซนติเมตรรอบศีรษะค่ะ ไซส์ L อยู่ที่ 57-61 นะคะ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ 238 กรัมค่ะ บวกลบ 10 เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ M นะคะ 238 กรัม ไซส์ L อยู่ที่ 248 กรัม ก็คือจะบวกอีก 10 กรัมนะคะ สามารถปั่นได้ทั้งทางราบ เสือภูเขาขึ้นเขาได้หมดเลยนะคะทุกคน ขนาดเนี่ยด้านในจะ 18 คูณ 32 เซนติเมตรนะคะ สีเขามีทั้ง black black red pink และ purple ค่ะ มี4สีนะคะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้คือ TS 97 ค่ะ หรือว่า TS 97 นะคะ รุ่นนี้ก็ มีสีสีเหมือนกันที่มิ้นถืออยู่นี่คือสี black gray นะคะ ก็คือสีดำเทา ซึ่งอันนี้ใส่แล้วมิ้นชอบมากเบามากนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 278 กรัมค่ะที่ไซส์ M นะคะ ไซส์ L อยู่ที่น้ำหนัก 288 กรัม ก็คือบวก 10 กรัมนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาวัสดุเนี่ยนำเข้าจากอเมริกาด้วยนะคะ ขนาดเนี่ย 18 คูณ 32 เซนติเมตรค่ะ รอบหัวไซส์ M นะคะ อยู่ที่ 54 ถึง 57 ค่ะ รอบหัวไซส์ L อยู่ที่ 57 ถึง 61 นะคะ ก็สามารถปรับด้านหลังได้เหมือนกันนะคะ ปรับรอบหัวได้แล้วก็ตรง ปรับขนาดของสายรัดคางได้ด้วย แล้วก็สามารถถอดโฟมด้านในออกมาซักได้ ซึ่งโฟมเขามิ้นอยากให้เห็นว่าเขาใช้โฟมแบบคุณภาพดีมากนะคะ แล้วก็สบายหัวมากๆเลย มิ้นใส่ปั่นมาแล้ว อันนี้แบบก็ใส่ปั่นขึ้นดอยสุเทพมาแล้วนะคะ คือสบายแล้วที่สำคัญ มิ้นจะบอกว่ามันซับเหงื่อดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้แทบไม่มีเหงื่อไหลออกมาจากหมวกแล้วมาโดนหน้าโดนตามิ้นเลยนะคะ วันนั้นมิ้นปั่นแล้วมันดันมันแบบเล็ดออกมา <laughs> ไหลทางนี้ซึ่งมันไม่โดนหน้านะคะ ดีมากๆเลย ก็ตัวนี้สามารถถอดออกมาล้างได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แบบว่าเป็นที่กันคางแบบว่าเป็น support คางแบบสบายๆ ถอดออกมาซักได้เลย นี่นะคะก็แต่ละรุ่นนะคะ ราคาจะเท่ากันหมดเลยค่ะ อยู่ที่ 1,990 บาทนะคะ แล้วก็แบบคุณภาพเขาแบบเกินราคาไปมากอ่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ แต่ละอันเลย ก็ขนาดหัวศีรษะนะคะ สามารถปรับด้านหลังได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรุ่น TS 97 นะคะ แบบกระชับแล้วก็เบามาก อันนี้คือแบบใส่แล้วแบบลุคกู๊ดนะคะ อันนี้ชอบเบาสบายนะคะ แล้วก็แบบถ่ายรูปออกมาสวย นี่ ด้านในกล่องของตัวนี้นะคะ นี่คือกล่องเขา เขาก็จะมีนี่ค่ะ ถุงหมวกนะคะ ให้เป็นอย่างดีเลย นี่ถุงหมวก sunrimoon นะคะ ก็ สามารถเอาหมวกใส่แล้วเดินทางไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ รุ่น TS 42 นะคะ เดี๋ยวมินลองใส่ให้ดู นอกเหนือจากในคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเบามากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่เบาที่สุดของทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 238 กรัมไซส์ M ค่ะ นี่ แล้วก็สายมิ้นปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตรงพอดีกับคางของมิ้น แล้วก็นี่ด้านข้างค่ะ อันนี้เป็นอันที่ชอบมาก แล้วก็ฟองน้ำซับเหงื่อดีมาก แทบจะไม่มีเหงื่อไหลออกมาแบบตรงคิ้วตรงตาเลยนะคะ วันนั้นปั่นขึ้นเสมิง เหงื่อมันแบบว่าตอนก้มเหงื่อมันเด้งออกมาทางนี้คือไม่โดนหน้าดีมากเลยนะคะ แล้วก็ถอดซักง่ายด้วยค่ะ รุ่นนี้ก็แบบ 1,990 บาทเหมือนกันนะคะ รุ่นสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ชื่อว่ารุ่น TS 23 นะคะ ตัวนี้ก็ ลองใส่ให้ดู รุ่นนี้ก็จะแบบ ลุยๆหน่อยนะคะ ตัวนี้จะมีความหนักนิดนึง ซึ่ง ข้อดีของทุกตัวเนี่ยนะคะ คือเขาใช้วัสดุอย่างดี กันกระแทกเป็นอย่างดี ระบายลมได้อย่างดีนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะแบบร้อนหรือเปล่า ปั่นจริงแล้วจะแบบใส่ไม่ได้จริงหรือเปล่า มินลองมาแล้วทุกตัวนะคะ ก่อนที่จะมาพูดรีวิวตรงนี้ก็คือเอาไปปั่นจริงๆ ปั่นไกลๆมาแล้วนะคะ ก็แบบดีดีงามชอบตัวนี้ที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เอาไปปั่นลงเจ็ดพับแล้วก็ขึ้นเจ็ดพับขึ้นอำเภอเสมิงมาคือดีมากสบายมากไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกๆกล่องก็จะมีตัวนี้ มีเจ้า ถุงใส่นะคะ แล้วก็มีแบบมีใบ QR code แล้วก็ยังมีใบข้อมูลการใช้วิธีการใช้ด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่ในกล่อง คือแบบมิ้นเห็นราคาแล้วตกใจมากว่ามันถูกและคุ้มมาก มันแบบไม่ใช่ถูกและของไม่ดีนะคะ คือถูกและดีมีอยู่จริงค่ะชอบความดีไซน์สวยแล้วก็ราคาดีแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ ก็สำหรับหมวกกันน็อค sunrimoon นะคะ ที่มินแนะนำไปก็คือเป็นหมวกกันน็อคที่คุณภาพดีเยี่ยมเลยวัสดุ material ต่างๆของเขาก็ดี แล้วก็ทำแบบดีไซน์สีได้สวยงามเลยนะคะ มินแนะนำเลยค่ะเพราะว่าแนะนำเพราะว่าเคยเอาไปลองทุกใบแล้วนะคะ ปั่นจริงๆ แล้วก็ให้ปั่นระยะไกลๆจริงๆ ก็คือเลิศทุกใบ ตัวนี้ก็จะเบาสุด อันนี้เบาลองลงมานะคะ แล้วตัวนี้ก็ จะมีน้ำหนักมากสุดนะคะ แต่ว่าทุกสีคือสวยงามมากเลยนะคะ อยากให้ลองเลือกจับจองกันดูค่ะ เพราะเขากำลังเปิดตัวในราคา 1,990 บาททุกใบนะคะ มิ้นจะบอกว่า ราคาเนี่ยคุณภาพมันคุ้มเกินราคามาก อยากให้ลองไปเลือกซื้อลองใส่กันดูนะคะ sunrimoon ค่ะ